You could try to play, but you're never gonna be.
สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้มาสอนเกี่ยวกับการผูกและปลดล็อค google play ครับ เชื่อว่าหลายๆ คนไม่น่าจะมีปัญหาเกี่ยวกับการผูกนะครับ แต่คิดว่าคงจะมีปัญหาเกี่ยวกับการปลด Google Play มากกว่าเนาะ ก่อนจะเข้าเนื้อหานะครับ มาดูประโยชน์ของการผูก Google Play กันก่อนเนาะ สำหรับคนที่ไม่อยากฟังก็เลื่อนไปที่ผมสอนการผูกและปลด Google Play ได้เลยนะครับ ประโยชน์อย่างแรกก็คือง่ายต่อการล็อกอินครับทุกคน ตอนที่เราสลับไปใช้ ไอ ดี อื่น แล้วจะกลับมาใช้ ไอ ดี เดิมของเราที่เคยผูก Google Play ไว้นะครับ เราสามารถล็อกอินผ่านเมนู Transfer from a Google Play ได้เลยนะครับ แล้วตัวเกมจะล็อกอินให้เราอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปกรอกรหัสผ่าน เหมือนกับการล็อกอินผ่าน Konami ไอ ดี นะครับ ข้อเสียของมันก็คือ เวลาเราสลับ ไอ ดี บ่อยๆ แล้วใช้ Google Play ในการล็อกอินบ่อยๆ จะทำให้เราลืมรหัสผ่านของ Konami ไอ ดี ได้นะครับ ฉะนั้น จดรหัสผ่านของ Konami ไอ ดี ให้ดีแล้วก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ เผื่อว่าเราเปลี่ยนโทรศัพท์วันไหน เราจะได้กลับมาใช้ได้นะครับ ประโยชน์อย่างที่สองสำหรับการผูก Google Play ก็คือ ป้องกัน ไอ ดี ของเราสูญหายเป็นชั้นที่สามครับ ชั้นที่หนึ่งก็คือการผูก Konami ไอ ดี นะครับ ชั้นที่สองก็คือล็อกอินสองสเต็ปของ Konami ไอ ดี เนาะ แล้วก็ชั้นที่สามก็คือการผูก Google Play นี่แหละครับ การสูญเสีย ไอ ดี ไม่ใช่แค่ความเสียหายที่เกิดจากการถูกโจรกรรมเท่านั้นนะครับทุกคน การเสียหายของ ไอ ดี หมายถึง เราไม่สามารถล็อกอินผ่าน ไอ ดี ของตัวเองได้ โดยที่ ไอ ดี ของเราไม่ถูกขโมย ไม่ถูกโจรกรรม และไม่เคยไปกดลิงก์ใดๆในเว็บไซต์เถื่อนนะครับ เช่น การเสียหายจากการอัปเดตของเกม หรือไม่ก็การบั๊กของเกมเนาะ ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี หลักของผมเคยถูกการสูญเสียไปแล้วครั้งหนึ่ง แล้วผมพยายามกู้คืนโดยการติดต่อ support ของ Konami ไอ ดี ครับ ใช้เวลาประมาณ สอง อาทิตย์ ติดต่อผ่านทางเมล แล้วก็ใช้ภาษาอังกฤษล้วนๆ และทีมงาน Konami ก็แนะนำให้ผมผูก Google Play ไว้เพื่อป้องกันการสูญเสีย ไอ ดี อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทุกคนตอนนี้ผมกำลังล็อกอินผ่าน Konami ไอ ดี นะครับ แล้วกรอกรหัสผ่านตามปกติเนาะ ตอนแรก ไอ ดี นี้ผมผูก Google Play ไว้แล้วนะทุกคน ทีเนี้ย ผมจะบอกว่า เวลาเราจะถอด Google Play ออกจาก ไอ ดี ของเราอะ เพียงแค่เราใช้ ไอ ดี อื่นเข้ามาล็อกอินในเครื่องของเราผ่าน Konami ไอ ดี นะครับ แล้วไปกดที่ผมทำเครื่องหมายวงกลมสีแดงไว้ครับ Link Data Using Google Play นะครับ มันจะไปผูก กับ ไอ ดี ใหม่ที่เรากำลังล็อกอินอยู่เนาะ แล้วก็ ไอ ดี เก่าจะหลุดเองอัตโนมัติ โดยที่เราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ที่เห็นเป็นภาพจำลองครับทุกคน เป็น ไอ ดี ที่เคยผูก Google Play ไว้กับเครื่องอื่นนะครับ เสร็จแล้วถ้าเรามาล็อกอินกับเครื่องของเราอะ เราสามารถกดลิงก์ที่ผมบอกได้เลย แล้วมันจะมาผูกกับ Google Play ในเครื่องของเราโดยอัตโนมัติ และ Google Play ที่เคยผูกกับ ไอ ดี นี้ไว้ก็จะหลุดโดยอัตโนมัติเช่นกันนะครับ ประมาณนี้เนาะประมาณนี้ มาดู ไอ ดี ที่ผมเคยผูกไว้ครับ นี่เป็น ไอ ดี หลักของผม และเคยผูก Google Play ไว้ เสร็จแล้วผมทำเหมือนเมื่อกี้แหละ เอา ไอ ดี อื่นมาล็อกอินผ่านเครื่องของผมเนาะ เสร็จแล้วผมก็กดลิงก์ที่ผมบอกไป มันก็จะทำให้ ไอ ดี ของผมหลุดโดยอัตโนมัตินั่นเองนะครับ มาถึงหน้านี้กดที่ Link Data ครับ เสร็จแล้วก็จะมีข้อความบอกว่า ถ้าหากคุณเชื่อมโยงบัญชีของคุณ คุณก็จะสามารถนำไปใช้กับอุปกรณ์อื่นได้นะครับ ก็กดโอเคไปได้เลยครับ และที่ทุกคนเห็นลูกศรสีแดงกำลังชี้อยู่ นั่นก็คือ ไอ ดี ของผม ไอ ดี นี้ได้ถูกปลดออกจาก Google Play เครื่องนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ นั่นก็เพราะว่าผมไปล็อกอิน ไอ ดี อื่นเข้ามากับเครื่องของผม แล้วก็ไปกด ลิงก์ Data Google Play ทำให้ Google Play ในเครื่องนี้ที่เคยผูกไว้กับ ไอ ดี หลักของผม หลุดโดยอัตโนมัตินะครับ เสร็จแล้วเราอยากจะกลับมาผูกเหมือนเดิมได้ยังไง เราก็ทำเหมือนเดิมครับทำการล็อกอินผ่าน Konami ไอ ดี เครื่องที่เราต้องการผูก Google Play เสร็จแล้วก็ไปกดลิงก์เหมือนเดิมครับ ลิงก์ที่ผมทำเครื่องหมายไว้เมื่อกี้เนาะ เสร็จแล้วเกมก็จะแจ้งเตือนว่าได้เชื่อมต่อกับ Google Play สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แค่นี้เองครับทุกคน ไม่ว่า ไอ ดี ที่เคยผูก Google Play กับเครื่องไหนๆ เราก็สามารถสลับสับเปลี่ยนกันได้หมดครับ แค่ล็อกอินผ่านเครื่องใหม่ เสร็จแล้วไปกดลิงก์ที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับ ตัวเดิมที่เคยผูก Google Play ไว้ก็จะหลุดเองอัตโนมัติ แล้วก็มาผูกกับเครื่องใหม่แทนนะครับ ประมาณนี้เนาะ ทุกคนครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสลับ ไอ ดี ที่คอมเมนต์ปักหมุดนะครับ ทั้งหมดนี้เป็นฝั่งของ Android นะครับ ถ้าหากผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับ ทุกคนครับ ถ้าหากว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดซับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ผิดพลาดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยครับ FORFUN Channel ผมทำได้ คุณก็ทำได้ ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ บาย
Look the other way, what I'm doing ain't easy. Bloody hands stained from the people who deceive me. Muddy hands break through the chains, go free me. People like sheep.